พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่น Dead by นะ มันแจกอะไรไหมวะ
Dead by Dead by เอล Dead by เหรอ
ใช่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 สี่ทุ่ม ตาหนึ่งตาหนึ่ง
เข้าผิดเข้าผิดเข้าผิดเกม
เออตาหนึ่งตาหนึ่งเองไปเข้าเอาเอาลาใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้โอเค เข้าผิดเกมเข้าผิดเกม ใช่
เออ โอ้ Dead by มันไม่แจกแล้ว ตีเราที่เคยเล่น Dead by นี่เริ่มหายไปหมดแล้วเนาะต่างคนต่างแยกย้ายไปเล่นเกมอื่นๆกันหมดแล้ว
ใช่
เออ เข้าใจได้เพราะเพราะเราก็ไม่ได้เล่นเลยนะ
โอ้พี่
Dead by หลังๆเราไปอย่างอื่น พี่ก็กลับไปเกม story ปื้มก็ไปเล่นเกมอื่นเนาะเกมออนไลน์เล่นกับคนอื่นโคตรเบื่อเลยเหี้ย
มันแบบมัน ใช่ ผมว่านะประเด็นที่มันทำให้เราเบื่อง่ายรู้เพราะอะไร เพราะว่าพวกผมที่ผมกับพี่อ่ะ
อ่าเพราะอะไร
Battle Pass เราจัดกันเป็นแรกๆที่มันออกมา
อ่าอ่าอ่า
แล้ว Battle Pass อ่ะมันหมดมันจะหมดอ่ะสี่ห้าเดือน
เออจริงไอ้ตอนนี้ก็ยังไม่หมดเลยนะใช่ปะ
ทั้งมันหลังปีใหม่อ่ะพี่
เออเออมันเบื่อ อีกอย่างมันเล่น killer แล้วแล้วมันจิตสุขภาพจิตเสียว่ะเกมเหี้ยดิ
แล้วโอ้โห จิตตก ใช่
เออสุขภาพจิตเสียมากก็ยังเหมือนเดิมก็ยังโหลดเข้าห้องช้าเหมือนเดิม
แล้ว
<laughs> สัตว์กูมาด่าเกม
เร็วด้วยเฮ้ยไม่
ปึ๊บเข้าเกมเลย
set up เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีน้อง
เข้าเกมเลย
ผิดพลาดแล้วสเต็ปพวกกูจุกแรงตันอ่ะมาดิ
ปรากฏว่าเจอโปรนี่ฮาเลยนะ
ก็ถึง เข้าไปเหมือนไอ้มาสเตอร์ไอ้ Mastermind ป่ะ
เออ เออเหมือนตอนที่เราเล่น Mastermind เข้าไปปั๊บแม่งล้มสี่เหี้ยอะไรวะ
เข้าไปปับปับปับ
ด่านไมเคิลเมเยอร์ไมเคิลจะเอาออกนะ
ใช่ใช่ยังไม่ซื้อเลยเดี๋ยวซื้อ
เออเพราะงั้นต้อง ถ้าถ้ายังไม่ซื้อต้องต้องรีบนะตอนนี้ต้องรีบเดคิล่า
เฮ้ยไอเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเราฟังเสียงเรารู้เรื่องเลยพี่ดูดิเราโหดจัดอะเราบอกแล้ว
ใช่ ไอช่วงหนึ่งเล่นบ่อยอยู่
ผมปั่นบ้านสองชั้นนะครับ
มาแล้ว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 วิ่งเลยวิ่งเลยปึ๊บปึ๊บออกทีละคนออกทีละคน
พี่ไปก่อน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  มันไม่มามันไม่มา
เดี๋ยวมันจะแปลงร่างกันนะแปลงเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย เอาเหี้ยทางตันไอ้สัตว์
ลงไปวิ่งลงล่างวิ่งลงล่าง
กูรั่วเลยกูแตกไอ้เหี้ย ทำแบบไม่ได้ เฮ้ยหล่อเกินพี่ชาย
ลงไม่โดนอะดิ ไม่โดนเลย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโยนปะวะ ลงไม่ถูกจังหวะ พี่รู้สึกว่ามันเมาส์มันบังคับยากๆยังไงไม่รู้อ่ะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัว
น่าจะไม่ชิน
มันใช้ไฟแน่เลยเฮีย
ใช่ใช่ใช่
ตาบอด เอาสะใจแล้วกูไอ้เพื่อนดึงมานะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ได้
ตาบอดอีกหนึ่ง ยังไล่กูอยู่ปะวะไม่ไล่แล้วไม่ไล่แล้ว Come on man why take the fucking so long
ผมจะเสร็จแล้วนะพี่พี่เอาเครื่องไปเสร็จแล้วพี่ไปเลย
เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แม่งอยู่ไหนวะไก่ศาสตร์
โอเค
เจ็บอยู่ด้วย ยังไม่ได้ฮิวเลยเนี่ย มาเร็ว ลาล่าคอป ฮิวเลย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 
เลย
ตรงนี้แหละคนจริงต้องดื้อๆตรงนี้สองเครื่องสองเครื่อง ไป
ไม่โดนน้อง
ปั่นไฟไปเลยเพื่อน ไปวิ่งก่อนอดัม ย้ำด้วยสัตว์ โอ้โหไม่มีไม้ว่ะ ว้าย ไอ้แดคิวล่า เชี่ยไม่ทัน มาเดี๋ยวกูพามึงเข้าบ้านนะ
ไปนะ
หมดแล้วไฟฉาย นี่ไงห้าวตีนจัดห้าวตีนจัด โอ้ยเฮียไม่ทัน
พี่เอากลับมา
ล้มไม้ไม่ทันสัตว์เลย เอาเลยเอาเลยเหลือเครื่องเดียวเครื่องเดียว
ได้
เอาว่ะ
มึงโดนพวกกูไอ้สัตว์
เอาว่ะเอาว่ะ เครื่องเดียวเครื่องเดียว โดนคนละเฟสเครื่องเดียวคุ้มนะเดี๋ยวเครื่องเสร็จ งี้เลยอ่ะ
นี่เลยเลย
มาดิสัตว์เอากู มันแค้น มันแค้นพี่เหรอ
ไม่เป็นไรพี่
อดัมปั่นไหนวะจะได้ไม่ลากไป
มันกำลังไปมันกำลังไปมันกำลังไปเสร็จพอดีเสร็จพอดี สวยสวยเสร็จ
เปิดประตูออกเลยนะดูทรงนะ
นี่ผมน่าจะโดนเฝ้ายาวๆ
เฝ้าด้วย
ไม่รู้ไม่น่าไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังพี่เปิดประตูก่อนก็ได้
กลัวไม่ทันนะดิ
ทำมาไล่ดำไล่ดำ
เชี่ยพี่ต้องไปช่วยเองนะเนี่ยไม่งั้นเองตุยแน่เลยนะ นี่นะ
ไม่เป็นไรพี่มันมันมันอยู่แต่ผมไม่ต้องเปิดประตูเลยเปิดประตูเลย
เนี่ยมันจะหลุดหรือเปล่า
เดี๋ยวลากไป ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันอยู่ผมอยู่มันอยู่หน้าผมเลย มันเฝ้าผม
พี่เจ็บไปดิปื้มแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกเลยออกเลย
ออกเลยเหรอ่ะ
ออกเลย
เฮียช่วยไม่ได้วะน้อง
ไม่เป็นไรมันจะเอาผมไม่เป็นไรมันจะเอาผม ปล่อยตายไอ้สัตว์มาดิ
คือถ้ามันเล่นกันสี่คนเนี่ยมันโอเคไงนี่เรามีแค่สองคนเว้ย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
โอ้โทษโทษโทษช่วยไม่ได้ bro I love you bro.
ชิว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  ชิวชิว